นี่คือถ้ำนาคาหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเรื่องเล่าหลากหลายความเชื่อและความศรัทธาที่เกี่ยวข้องกับพ่อปู่อือลือและพญานาค
พ่อปู่อือลือนคราชราชา
พ่อปู่อือลือนาคราชา
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
กับการเดินทางขึ้นถ้ำนาคาและตลอดเส้นทางพิชิตถ้ำนาคาจะได้เจอกับอะไรบ้าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้
เราต้องขึ้นไป
ครับผมไล่ตรงนี้เลยครับนี่นะครับมันบอกตามแผนที่มันเลยครับ
สำหรับคลิปนี้เราพาทุกคนเดินทางเที่ยวถ้ำนาคาบนอุทยานแห่งชาติภูลังกาเรียกได้ว่าเกือบครบทุกจุดที่พวกเราสามารถไปได้เลยครับ และจุดที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดคือเศียรของพ่อปู่พญานาคทั้งสามเศียรตามความเชื่อและความศรัทธา แต่ละหัวแต่ละที่ก็จะ
มีวิญญาณอยู่ในนั้นเลยครับ
วิญญาณของพ่อปู่
ครับผม
นาคราชอยู่ใช่ กับการเดินทางของพวกเราจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปด้วยกันครับกับคลิปครั้งหนึ่งในชีวิตพิชิตถ้ำนาคาที่ภูลังกาจังหวัดบึงกาฬ สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ถ้ำนาคานะครับที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเที่ยวถ้ำนาคากันนะครับ จุดลงทะเบียนขึ้นใช่ไหมครับโอเคครับ
ท่านครับ
สามครับ
ได้จองในระบบมาไหมครับ
ไม่ได้จองครับ
walk in นะลงชื่อคนหนึ่งครับ
พอเราลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับเราเดินไปที่จุดที่สองนะครับตรงนี้จะเป็นผู้นำเที่ยวท้องถิ่นนะครับหรือไกด์นะครับ
ขอนแก่นขอนแก่นนะคะ พ่อรวยค่ะ
นี่ครับแล้วก็มาติดต่อไกด์ที่นี่นะครับ
จะเป็นพ่อรวยนะคะดูแลทั้งขาขึ้นขาลงนะคะ
ครับตอนนี้เราได้ไกด์แล้วนะครับเป็นคุณพ่อรวยนะครับผมนำทางขึ้นถ้ำนาคาครับ ถ้ำนาคานะครับ ไปครับ
เดินทางประมาณ กี่นาทีกี่ชั่วโมง
เดินทางแถวนี้เร็วก็ประมาณไปกลับสามชั่วโมงครับ
ไปกลับสามชั่วโมงอันนี้เดินอย่างเดียวใช่ไหมแค่เดินอย่างเดียวถ้าเกิดเราหยุดเที่ยวหยุดอะไรก็จะจะมากกว่านั้นอีกใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เชิญชื่อตัวเล่นก่อนนะครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับก็จะมีค่าเข้าท่านละสามสิบบาทนะครับ
มีเงินสดไม่สแกนไม่ได้
นี่นะครับห้ามนำถุงพลาสติกเข้าอุทยานนะครับเป็นกระเป๋าเป้หรือเป็นถุงผ้าไปได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดที่เราจะเช่าบูชาดอกไม้นะครับไปไหว้ศาลปู่อือลือนะครับด้านบน เมื่อกี้สอบถามทางคุณพ่อรวยนะครับที่เป็นไกด์ให้เรานะครับก็จะมีการเดินทางทั้งหมดนะครับประมาณสามชั่วโมงนะครับการขึ้นลงนะครับ
นี่เป็นประตูสู่เส้นทาง
นี่ครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับถ้ำนาคา
กำจัดจุดในถ้ำนะครับ แล้วก็เสียงที่หนึ่งครับอยู่แค่ถ้ำนะครับ แล้วกับพวกวิวต่างๆครับอยู่นี่หมดเลยนะครับ
อืม
นี่ครับ นี่คือว่าเนื้อเดียวกันของเจดีย์
เราอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้
เราต้องขึ้นไป
ไล่ครับผมไล่ขึ้นนี้เลยครับ
นี่
นะครับมันบอกตามแผนที่หมดเลยครับ
แล้วใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะเนี่ยไปกลับ
ไปกลับ
ไปกลับประมาณสามชั่วโมงหรือกว่านั้นครับ มันขึ้นอยู่กับการเดินด้วย
เดินกัน
ครับ แต่ว่าการเดินของเราเราจะบุกไม่ได้ เพราะว่าเราสามารถวูบได้ครับ
เราก็ค่อยไปเนาะ
ครับผมค่อยเดิน ถ้าเราขึ้นแบบวัยรุ่นไม่ได้เลย
ตรงนี้หรือเปล่าที่จุดสูง
นี่สองครั้ง อยู่นะคะ
อยู่นะครับ
สุปนานัง
สุปนานัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อะหัง
อะหัง
วันทา
วันทา
พ่อปู่อือรือนักราชา
พ่อปู่อือรือนักราชา
บอกชื่อนามสกุลและสิ่งที่เราต้องการให้ไปครับ
ที่เรากราบไหว้บูชาเมื่อสักครู่นะครับ จะเป็นศาลของพ่อปู่อือลือนะครับ ขอพรนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลก่อนเราจะเดินทางขึ้นไปที่ถ้ำนาคานะครับ
ถ้ำนาคาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาตามตำนานความเชื่อเรื่องเจ้าปู่อือลือที่ถูกสาปให้เป็นพญานาคและถูกจองจำจะพ้นคำสาปและทำให้พื้นที่นั้นได้เป็นที่รู้จักและเจริญรุ่งเรืองก็ต่อเมื่อครบสิบปีซึ่งสอดคล้องกับการครบรอบการก่อตั้งจังหวัดบึงกาฬสิบปีในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามจากนั้นจึงมีคนได้มาพบเห็นถ้ำแห่งนี้และได้มีการกระจายข่าวตามความเชื่อส่วนบุคคลจนเป็นที่โด่งดังมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับทางด้านนี้จะเป็นช่อง ลอดเข้ามาเหมือนเข้ามาในถ้ำอะครับ
ก็ถ่ายตรงไหนกันตรงนี้แหละครับ
ครับผมยิงนี่ครับ
นี่นะครับเป็นอุโมงค์เต่านะครับ ที่เราลอดมาเมื่อสักครู่ครับ นี่นะครับก็ คล้ายๆเต่าอยู่ครับ
ถ้ำนาคาตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกาโดยจะเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงเวลาบ่ายสองโมงเย็นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการท่องเที่ยวให้ครบทุกจุดแนะนำให้ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเพราะที่ถ้ำนาคามีกำหนดให้ลงจากถ้ำไม่เกินห้าโมงเย็นครับ
นี่ครับเราเริ่มต้นกันที่จุด A นะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ A ถึง Z เลยเหรอครับ
A ถึง Z แต่ทางที่อัพจะเป็น A ถึง E
อากาศไม่ค่อยถ่ายจริง
ทางช่วงนี้จะเป็นโขดหินนะครับ สลับกับบันไดนะครับ แต่จะเป็นลากไม้เนี่ยครับผมเป็นขั้นให้เราสามารถเหยียบแล้วก็ก้าวขาขึ้นไปครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดเหล็กแล้วนะครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ถ้ำนาคา หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ นี่ครับถึง B แล้วครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ นี่ครับคุณพ่อรวยนะครับ ช่วยเรา ได้เยอะครับ นี่นะครับตอนนี้เรามาถึงชั้น C แล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปกันต่อครับ ทางขึ้นช่วงนี้ก็จะเป็นบันไดเหล็กนะครับ ก็ค่อนข้างชันพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับตอนนี้เรามาถึงจุด D แล้วนะครับ ครับทางขึ้น ไปกันต่อครับ ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่า
พูดไม่ทัน
พูดไม่ไหวครับ เหนื่อยครับ
พูดไม่ออก
นี่ครับตอนนี้เรามาถึงจุด E แล้วนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีที่นั่งพักนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรา พักผ่อน กันสักนิดครับ แล้วเดี๋ยวไปกันต่อครับ ครับจุดนี้ก็จะเป็นเหมือนหงอนพญานาคนะครับ ก็มาถ่ายรูปมาไหว้ได้นะครับ นี่ครับจุดนี้จะเป็นจุดของเป็นบริวารของพ่อปู่นะครับจะเป็นปลาไหลเผือกหรือปลาไหลทองคำนะครับ ก็มากราบไหว้ได้ครับ นี่ครับทางด้านนี้ก็จะเป็นพญานาคน้อยนะครับ
นี่เป็นร้านเก็บปูนะครับถ่ายภาพได้เลยครับ
เป็นอะไรนะครับตรงนี้
ลายเก็บปูครับ
ลายเกล็ดปู่นะครับ ไปกันต่อครับ
ข้างนอกเราก็จะเป็นสินโลมาสินปลาโลมาครับ
ด้านหน้านี้จะเป็นหินปลาโลมานะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ข้างหน้าเราจะเป็นจุดพักนะครับแล้วก็เป็นจุด แวะเข้าห้องน้ำได้
อ๋อโอเคห้องน้ำคือจะอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับผม
ทางด้านนี้แหละครับ โอเคตรงนี้จะมีห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเรา แวะห้องน้ำกันก่อนครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำครับ เหนื่อยพอสมควรครับ นี่ครับห้องน้ำนะครับ โอเคสักครู่ครับ ตรงนี้จะเป็นลายเกล็ดปูนะครับ
อันนี้ทางไปน้ำตกนะครับในสภาพที่ว่าช่วงหน้าฝนจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยครับ
ความมีความสุข อ๋อ
นะครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับประมาณ
เป็นจุด F นะครับ
F แล้วก็ขึ้นไปนี้
ครับผม
F อันนี้ไปน้ำตกพี่
ครับผมไม่ใช่
ขวามือนะครับจะไปน้ำตกตากวิมานทิพย์นะครับ ไปกันต่อครับ ตลอดช่วงการเดินขึ้นนะครับจากจุด E มาจุด F นะครับก็จะมีเกล็ดปูนะครับ ครับอยู่สองข้างเลยครับ นี่ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับพักการเดินทางนะครับ
เด็กๆก็พักเหมือนกันแหม ไม่ใช่ไม่พักเด็กๆก็พัก
นี่นะครับตรงนี้ จะเป็นจุด G แล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเดินต่อกันไปทางนี้ครับ ว่านอนนะครับที่อยู่ทางด้านหน้า เหมือนจริงๆครับ
ครับผม
ดูดิอันนี้เป็นปากเป็นอะไร นี่นะครับจุดนี้จะเป็นช่องแคบดารานะครับก็จะมีดารานักร้องนักแสดงนะครับมาถ่ายรูปกันที่จุดนี้ นี่ครับช่องแคบดาราครับ ทางเดินช่วงต่อไปครับเราเข้าใกล้ถ้ำนาคาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นวิวนะครับ มาถึงช่วงตรงนี้นะครับจะมีบันไดนะครับซ้ายกับขวานะครับบันไดทางซ้ายคือจะเป็นบันไดทางลงนะครับจากถ้ำนาคานะครับเราจะต้องเดินขึ้นบันไดทางขวามือนะครับ เพื่อจะขึ้นไปที่ถ้ำนาคาครับ จริงๆแล้วช่วงเมื่อก่อนนี้ครับเราจะต้องไต่เชือกขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นบันไดลิงครับและถึงจะเป็นบันไดเหล็กเป็นช่วงสุดท้ายนี่ครับ ค่อนข้างที่จะชันครับ จุดนี้จะเป็นช่องเขานะครับช่องเขาลายปู่นะครับ เราจะรีวิวให้เห็นนะครับทุกช่วงการเดินขึ้นถ้ำนาคานะครับจะพยายามครับส่วนความยากความง่ายยังไงเพื่อนๆก็ ลองพิจารณาดูครับ มาถึงจุด H แล้วนะครับ ไปต่อได้เรื่อยๆครับ นี่นะครับจุดนี้เรามาถึงจุด I กันแล้วนะครับ ไปกันต่อครับ นี่นะครับถ้ำนาคาสามร้อยเมตรนะครับหัวนาคาอีก หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดตัว J แล้วนะครับ ครับเราเดินอยู่ในภูเขานะครับ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนนะครับแต่ด้านในตรงทางเดินของเราก็แดดร่มนะครับ นี่ครับตอนนี้เราเดินมาถึงจุดตัว K นะครับ ต้องขึ้นไปทางด้านบนนี้นะครับ
ยอดสูงสุดก็อยู่ที่เจดีย์ปูวังครับ
เจดีย์
ปูวัง
ปู่วังครับ
ครับผม
โอเคครับผม ครับตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่หนึ่งนะครับ
จุดชมวิวมีกี่จุดวะ
เออหลายจุด
หลายจุดอยู่ใช่ไหม
ครับผม
น่าจะรวมๆสามร้อยหกสิบองศานะครับ
มาเฟีย
มาเฟียนะครับเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เราขึ้นเราอยู่ประจำครับ
พานักท่องเที่ยวขึ้นอย่างเงี้ยเหรอครับผม
ตามขึ้นมาครับนักนักท่องเที่ยวอ่ะช่วยผมขึ้นมา
อ๋อแสดงว่าเขาขึ้นลงประจำ
ใช่ครับทุกวันเลยครับ
โอ้ทุกวันเลย
เดือนเดือนขึ้นลงขึ้นลง
นี่ครับตอนนี้เราขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะครับ เข้าเขตของถ้ำปู่แล้วนะครับ นี่ครับจุดนี้จะเป็นจุดตัว L แล้วนะครับ
เราจะหาที่นั่งพักผ่อน
เรากำลังจะพาทุกคนลงไปที่ถ้ำนาคานะครับจุดบริการนักท่องเที่ยวครับ ตั๋วที่เราซื้อมาจากด้านล่างนะครับเราต้องเก็บไว้ด้วยนะครับแล้วก็มายื่นให้ทางเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ
เกือบทิ้งแล้วนะเมื่อกี้
ห้ามสัมผัสนะพี่เนาะ
อ๋อทางนี้ก็คือเป็นทางลงเข้าไปในถ้ำแล้วนะครับ นี่ครับ
ที่ลงก่อน
ครับผม ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นลายนะครับลายของเกล็ดปูนะครับ เพื่อนๆที่มาที่นี่นะครับมีป้ายติดเอาไว้นะครับห้ามสัมผัสหินนะครับภายในถ้ำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาลงไปทางด้านล่างนะครับนี่ครับ ห้ามสัมผัสนะครับ นี่ครับเดินเข้ามาด้านในนะครับ หมายถึงสมัยก่อน
สมัยรุ่นของปู่เสาปู่วัง
อ๋อ
รุ่นนั้นครับก็จะมามีพระบางองค์บางรูปมานั่งอยู่ตรงนี้ที่เราเห็น
ก็มานั่งวิปัสสนาอยู่ตรงนี้ในถ้ำ นี่นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นจุดที่ครอบเศียรพ่อปู่พญานาคนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหัวใจพ่อปู่นะครับมาขอพรกันที่ตรงนี้ครับขอทางด้านสุขภาพนะครับ นี่นะครับจุดนี้จะเป็นถ้ำเมืองบางบทนะครับหรือถ้ำลับแลนะครับตามตำนานความเชื่อนะครับคือเขาจะมองเห็นเรานะครับแต่เรามองไม่เห็นเขานะครับ จุดนี้ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับทางด้านนี้จะเป็นเป็นช่วงลำตัวของปู่นะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางเข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราพยายามพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ห้ามสัมผัสนะครับจะมีป้ายอยู่นะ จุดนี้จะเป็นตาของพ่อปู่นะครับ ครับเราจะต้องเดินขึ้นไปทางด้านนี้ครับ
เมื่อขึ้นเสร็จนี้เสร็จเราก็เดินไปนั่นก็จะเป็นจุดชมวิวที่สองแล้วก็เป็น ลายปู่ต่างๆแล้วไปถึงสะดือภูลังกาหรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นี่ครับก็จะวนขึ้นมา มาตรงทางที่เราเดินลงไปนะครับที่เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวครับนี่ครับตอนนี้เราขึ้นมาถึงป้ายผู้พิชิตถ้ำนาคา เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางนี้นะครับ
ครับผม
อ่ะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราต้องเดินไปทางนี้ต่อนะครับ แต่ละหัวแต่ละที่ก็จะ
มีวิญญาณอยู่ในนั้นเลยครับ
วิญญาณของพ่อปู่
ครับผม
นาคราชอยู่
ใช่ครับ
ก็จะมีทั้งหมด
อยู่ตรงนี้หมดเลยครับสี่แต่ว่าเราเจอได้แค่สามจุด
สี่ สี่จุด อ๋อเจอได้ก็สามจุด
เพราะว่าจุดที่สองมันอยู่ไกลครับ
นี่นะครับทางด้านนี้จะเป็นเศียรพ่อปู่นะครับเป็นเศียรที่สี่นะครับ นี่ครับมาขอพรกันนะครับ นี่ครับถ่ายให้เห็นชัดๆครับ
เดี๋ยวนี้ทางอุทยานเขาปรับใหม่คือว่า เมื่อกี้นี่ เขาก็ปล่อยให้ไปปกตินะครับแต่ว่า พอขึ้นมาเจอช่วงบ่ายสามปุ๊บนี่ เขาจะไม่ไปเลย เขาให้ปัดลงอย่างเดียวเลย
นี่นะครับทางด้านนี้จะเป็นจุดชมวิวที่สองแล้วนะครับนี่ครับดูวิวครับ ด้านหน้าที่เราเห็นนี่จะเป็นบึงโขงหลงนะครับ จุดไกลๆนี่จะเป็นพระเจดีย์นะครับ นี่ครับที่อยู่บนยอดเขาครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่จุดนั้นกันนะครับ ทางขึ้นนะครับเป็นลายพ่อปู่นะครับนี่ครับ ตรงนี้ชัดเลยครับเห็นชัดเลยห้ามเข้านะครับแต่เพื่อนๆก็จะเห็น เป็นลายนะครับลายของพ่อปู่นะครับ ตรงนี้เรากำลังจะเดินไปที่
สะดือภูลังกาหรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
สะดือภูลังกานะครับ
ครับผม
หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
นี่นะครับด้านหน้าเราเนี่ยครับ สะดือภูลังกานะครับหรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมครับ นี่นะครับสะดือภูลังกานะครับหรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินต่อไปทางนี้ครับ ทางด้านหน้านะครับที่จะเป็นเหมือนพระเจดีย์ครับครับที่เราเห็นอยู่ไกลๆนะครับเดี๋ยวเราเดินไปจุดนั้นครับ
เจดีย์ที่เราเห็นเลยชัดเจน
ที่อยู่ข้างล่าง
ก็คือครับผมที่อยู่ข้างล่างข้างบนนะครับ
อ่า ที่เราเห็นมาจากข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนั้นคือปูเสานะครับจุดแรกเราต้องไปไปหาท่านก่อนแล้วก็วกกลับมาหาเจดีย์ปูวังอีกทีหนึ่งแล้วลงกลับมากลับไปอีกซีกหนึ่งไปลงถ้ำของปูวัง
อ่า ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ไปกับท่านแล้วก็เปิดทรัพย์อยู่ที่ในถ้ำปูวังนะครับหลังจากเปิดทรัพย์ปูวังเสร็จแล้วก็ย้อนออกมาจากถ้ำปูวังก็ลงเสียนที่หนึ่งที่อยู่ในไฮไลท์ตรงนั้นนะครับ
อ๋อครับ
เมื่อขอเสียนที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็เดินลงมาเรื่อยจนถึงเสียนที่สามเป็นเสียนสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นเราก็ลงยาวเลยครับ
ที่สอง พอเสร็จที่สาม ลงยาวเลย
นี่ครับจุดนี้จะไปหัวนาคานะครับห้าร้อยเมตรนะครับถ้ำหลวงปู่วังนะครับห้าร้อยเมตรแล้วก็เจดีย์หลวงปู่วังนะครับสองร้อยเมตรครับ นี่ครับ ทางเดิน นี่ครับเรามาถึงจุดที่จะขึ้นไปที่พระเจดีย์นะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปเจดีย์ของหลวงปู่วังนะครับก็จะเรียกว่าตรงนี้เป็นบันไดสวรรค์นะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมครับ นี่นะครับตอนนี้เรา เดินขึ้นมา ถึงยอดแล้วนะครับพระเจดีย์ของหลวงปู่วังนะครับ นี่จะเป็นพระศิวลีนะครับ ก็กราบไหว้ขอพรครับ เน้นเรื่องสุขภาพนะครับ นี่ครับขวามือก็จะเป็นพระเจดีย์ของหลวงปู่วังนะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้ว นี่นะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ทางด้านหน้าของเราคือเป็นเจดีย์หลวงปู่วังนะครับ เดินเข้าไปแล้วก็กราบขอพรหรือว่าต้องเดินวนอะไรยังไงไหม
ก็ก็ได้ครับได้หมดทุกสามรอบ
สามรอบแล้วก็ขอพร ครับผม ครับเดี๋ยวเราไปขอพรเจดีย์หลวงปู่วังกันนะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นวิวของเจดีย์หลวงปู่วังนะครับนี่ครับ ทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระเจดีย์ของหลวงปู่เสานะครับ หลวงปู่เสาคือเป็นพระที่มาที่นี่เป็นองค์แรก
ครับผม
แล้วก็สร้างเจดีย์ไว้หรือว่ามาสร้างที่หลังครับ
สร้าง ที่หลัง
สร้างตอนท่านมาละสังขาร
ใช่ครับ
ก็คือมาละสังขารที่จุดนี้เลย
ครับผม
ก็เลยมีการสร้างเจดีย์อะไรไว้ นี่นะครับทางด้านหน้าจะเป็นเจดีย์หลวงปู่เสานะครับ นี่ครับที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยครับ นี่นะครับหลวงปู่เสานะครับ พระเจดีย์ชัยมงคลนะครับบูรพาจารย์หลวงปู่เสานะครับ ครับตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับผาใจขาดนะครับอยู่ทางด้านหน้าพระเจดีย์หลวงปู่เสานะครับ จุดชมวิวนะครับของผาใจขาดนะครับ
เกาะกลางนั้นเป็นเกาะของปูลือครับหรือว่าเกาะดอนโพดอนแก้วนะครับ
อืม ครับทางด้านหน้านี้คือบึงโขงหลง
ครับผม พระที่ ขึ้นมาบนภูนี้ได้แค่ไม่กี่รูป
อ๋อ
เป็นมือทำส่วนพระต่างๆที่ขึ้นมาเป็นร้อย หรือมีหลายคนแล้วแต่ที่ขึ้นมาในสมัยของท่านหรือหลังของท่านเนี่ยไม่สามารถอยู่บนนี้ได้ครับ
ก็จะมี
หลวงปู่เสา
ปู่เสา
ปู่วัง
ปู่วัง
ปู่ศิลป์หลวงปู่คำปัน
อ๋อครับผม
ผม ที่อยู่บนนี้จริงๆแล้วก็ <coughs> ลูกศิษย์ของท่านก็ ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือหลวงพ่อวานิชที่อยู่ข้างล่างที่พี่เดินเข้ามาน่ะนั่นคือลูกศิษย์ของหลวงปู่คำปันครับ
ครับผม
หลวงพ่อวานิชครับ ที่ขึ้นมาอยู่บนภูนี้หลายปีเหมือนกัน
อืม
ครับเขาเป็นสายปฏิบัติธรรม ธรรมเหมือนกันครับ หลังนั้นก็เราลงยาวเลยครับ
ก็คือจะเจอเสียนที่หนึ่งก่อน
ครับผม
แล้วก็ข้ามไปเป็นเสียนที่สามเลย ถ้าเสียนที่สองนี่คือเราดูแล้วประมาณสองกิโล
อันนี้ ครับผม
ซึ่งคงไม่ได้ไปกัน
ครับผม
คงไม่มีใครไปด้วย เนี่ยครับเราเดินมาถึงทางเข้านะครับ นี่นะครับทางลงนะครับ ระวังลื่นนะครับตรงนี้ ลงจริงๆเลยครับทางนี้ ลงจริงๆลงแบบโอ้โห นี่ครับจุดนี้จะเป็นถ้ำปู่วังนะครับ นี่ครับถึงจุดทางเข้าถ้ำนะครับก็ถอดรองเท้านะครับแล้วก็หยิบรองเท้ามาด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นทางที่เป็นทางลงนะครับเราต้องถือรองเท้ามาด้วยเลยนะครับ
นะครับเริ่มยกพันขึ้น
ต้องนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่นะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่จะมาชมเศียรพญานาคนะครับเป็นเศียรที่หนึ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราต้องต่อคิวนะครับแล้วก็เข้าไปไหว้เศียรของพ่อปู่นะครับเป็นเศียรที่หนึ่งทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเป็นเศียรที่หนึ่งนะครับ จุดนี้จะเป็นเศียรที่สามนะครับของพ่อปู่นะครับจะเป็นเศียรสุดท้ายแล้วนะครับนี่ครับก่อนที่เราจะเดินลงถ้ำนาคานะครับ นี่นะครับตอนนี้เรากำลังเดินลงจากถ้ำนาคานะครับ จุดนี้จะเป็นทางลงแล้วนะครับ ตอนนี้เราพาทุกคนลงมาด้านล่างแล้วนะครับ นี่ครับทางออก ครับตอนลงนี้เราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูตลอดทางนะครับเพราะว่าทางลงค่อนข้างชันนะครับเราก็ต้องใช้มือจับเชือกแล้วก็จับเป็นราวเหล็กนะครับเดินลงมานะครับตอนนี้เราเดินกลับมาที่รถแล้วนะครับประมาณนี้นะครับกับทริปถ้ำนาคานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ